ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนสำหรับมื้อนี้บ่ต้องอหย่างมากมายดอกนะฮะสิบเจ็ดมีนาครับผมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะฮะเป็นครั้งแรกของปีหกเจ็ดครับผมนะฮะนี่พี่น้องเมืองเอานะฮะฝนแรกบ่ต้องอหย่างมากมายดอกมาแล้วครับผมมาเมนูที่พี่น้องตามหา เออพี่จ้าคือบ่เฮ็ดต้มบึ้งให้ผมเมืองแน่นะฮะมื้อนี้ผมสิมา เฮ็ดนะฮะในสูตรอ่าที่มันแซ่บนะฮะที่ผมคิดว่ามันแซ่บนะฮะมาเฮ็ดกันเลยบ่ต้องอหย่างมากมายดอก ใส่ลงไปนะฮะตะไคร้แต่ว่าขั้นต้นต้องเฮ็ดน้ำให้มันเดือดนะตะไคร้ นะ ข่าเอาไปคั่วนะฮะใส่ลงไป อ่าข่าไปคั่ว แล้วก็หอมแดงนะฮะเอาไปคั่วคือกันใส่ลงไป อ่าหอมแดงเอาไปคั่วเพราะว่าเวลาเราคั่วนะฮะมันสิได้กลิ่นหอม อ่าแล้วก็บักพริกนะฮะพริกสดพริกอ่อนเอาไปคั่วคือกัน นะครับใส่ลงไป อ่าใส่ลงไปเลยครับผม นะแล้วก็ ใบบักขี้หูดจะเฝ้าใส่เด้อพี่น้องเด้อเอาใส่ทีหลัง อ่ะแล้วก็ส้มนะครับเมื่อนี้ผมได้เป็น อ่าใบสมมงนะฮะหรือภาษาไทยใบชะมวงครับผมผมจะใส่ไปก่อนนะครับปูพื้นปูพื้น อ่าปูพื้น อ่า เฮาก็สีเอาอึ้งนะฮะเอาลงเลยครับผม อ่าเอาอึ้งเอาลงไป โอ้บอกเลยว่าคล้ายๆพี่น้องนะฮะ อึ้งลงไปครับผม เอา หลังจากเขาอึ้งลงไปแล้วนะฮะกะสี คมให้มันลงน้ำนะให้มันลงน้ำครับผม คมให้มันลงน้ำ อ่ะ เดี๋ยวเขาสีมา อ่าปรุงไว้เลย นะฮะเดี๋ยวเขาสีมาปรุงไว้เลยอ่าเพราะว่าเวลาเฮ็ดให้อ่าเวลาเขาต้มไปนะครับน้ำน้ำนัวมันสิได้เข้าในตัวอึ้งครับผมนะฮะมันสิเฮ็ดให้เขาแซ่บนะ อ่าพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องยีถามโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวผมสีบอกกันแล้วกันเอา แป้งนะใส่ลงไปจากประมาณซ้อนโต๊ะนะฮะซ้อนโต๊ะเครื่อง นะครับมากหลายก็ใส่หลายไปมากหน่อยก็ใส่หน่อย อ่ะเกลือเอาใส่ไปซ้อนโต๊ะหนึ่งก่อนนะฮะ อ่า สำหรับเครื่องปรุงพี่จ้านะครับก็มีแค่นี้นะฮะผมสีบอใส่อย่างอื่นนะผมสีบอใส่รสดีผมสีบอใส่น้ำปลานะครับผมสีบอใส่ขนอหรืออย่างก็แล้วแต่นะฮะที่มันเฮ็ดให้ รสชาติมันผิดเพี้ยนไปนะครับสำหรับพี่จ้าสีมักแบบรสชาติแบบนี้นะฮะเพราะผมต้องการ กินของอึ้งที่แท้จริงครับผมมาเฮาสิใส่เวลานะฮะ เฮาสิใส่เวลาต้ม อ่า ต้องให้มันเปื่อยนะครับต้องให้มันเปื่อยเท่านั้นอึ่งมันค่อยแซ่บนะครับต้องให้มันเปื่อยแล้วก็ใช้เวลาต้มนะครับประมาณจากสี่สิบนาทีนะครับกำลังพอดีนะฮะสี่สิบนาทีกำลังพอดีนะครับใส่เตาทงเตาถ่านนะเดี๋ยวพี่น้องสิว่าพี่จ่าอึ่งพี่จ่าเอามาต้มเป็นอึ่งหยังนะครับอันที่ผมต้มนะฮะเป็นอึ่งปากขวดนะครับภาษาไทยนะหรือบ้านผมฮ้องอึ่งเผานะครับหรือฮ้องอึ่งโกกอ่ะคล้ายๆกันอันเดียวกันเลยครับผมนะไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะฮะเดี๋ยวทากันแล้วกันนะฮะสี่สิบนาทีครับผมเดี๋ยวพ้อกัน หลังจากที่เราต้มมาสักระยะนึงครับผมพี่น้องนะฮะตอนนี้ก็ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม พี่น้องมึงตัวอึ่งผม โอ้อึ่งไข่ๆนะ นี่ครับผม สดๆเลยนะ น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย พี่น้องมึง นี่ครับผมนะฮะ อึ่งแม่ไข่ไข่ไข่เลยพี่น้องมึงครับผม โอ้ อืมไปพี่น้องนะฮะไปขึ้นถาดขึ้นจานกันแซ่บๆครับผมไป โอ้พี่น้องมาครับผม สดๆเลยมื้อเนี่ย ฝนแรกนะฮะครั้งแรกของปีหกเจ็ดครับผม โอ้ มามามาพี่น้องมา โอ้อย่าฝ่าความเด้อ ต้มเปื่อยๆพี่น้องมึงครับผม สดๆเลยนะมื้อเนี่ย อืม โอ้ ต้มแล้วเอาขึ้นเลยพี่น้องนะครับมันก็เลยฮ้อน เดี๋ยวรอพรุ่งนี้มันเย็นกันอืม โอ้ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย จากโมมเบิดเด้ครับนี่ โอ้ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้สะใจพี่น้อง พี่น้องเมือง เมืองไข่แบบเน้นๆเลยนะ โอ้ ผมจะให้พี่น้องเมืองว่า ลักษณะของอึ่งฝนแรกนะฮะ มันสีบ่มียั่งเลยนะฮะในก้นมันเนี่ย ในอันกระเพาะมันเนี่ยนะฮะมันสิแปรเบิดเลยนะ ว่าวพื้น ระหว่างอึ่งตัวแม่กับอึ่งตัวผู้นะฮะ แต่พี่น้องที่ถามว่าอันไหนมันกว่านะฮะมันคนละแบบนะฮะถ้าแบบมันแบบน้ำมันนะต้องเป็นอึ่งตัวผู้แต่ว่าถ้ามันแบบไข่มันต้องเป็นอึ่งตัวแม่ครับผม ฮ้อน โอ้ พี่น้องเลย สมได้กินอึ่งฝนแรกที่ดี มีแหง เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งไข่สองแบบบัดเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งไข่สองแบบอันนี้ไข่แบบแรกนะฮะ อันนี้ไข่แบบแรกเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอันนี้ไข่แบบแรกพี่น้องสังเกตบ้างนะสิเป็นลักษณะเยลลี่ กับไข่แบบที่สอง กับไข่แบบที่สอง ไข่แบบที่สองเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะแบบแข็งๆนะฮะลักษณะแบบแข็งๆ ถามว่าอึ่งไข่แบบใดแซบนะฮะผมบอกเลยว่าต้องแบบที่สองนะฮะไข่อึ่งต้องเป็นลักษณะไข่แบบแห้งๆนะครับแน่นๆ ไม่ต้องอย่างมากมายดอก สำหรับอึ่งไข่ประเภทแรก นะฮะที่มันเป็นลักษณะเยลลี่แบบนี้นะฮะ ไม่ต้องอย่างมากมายดอกนี่ เป็นแบบนี้ครับผมนะฮะ มันเป็นไข่ที่บ่แซ่บสำหรับผมนะฮะผมบอกไว้ก่อนนะฮะสำหรับผมนะหลายๆคนอาจจะกินก็ได้นะฮะแต่ว่าสำหรับพี่จ่าบ่กิน มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บครับผม คันแซ่บนี่มีมีบอกผมสิบ่กินนะ <laughs> นี่ สดๆเลยนะ โอ้ สดๆเลย โอ้ เดี๋ยวพี่น้องอีถามพี่จ่ามันบ่แซ่บแบบไหน อืมสิว่างเลยดีป่ะ ผมจะอธิบายให้หน่อยดีเนาะ ผมหาเนี่ยเปรียบเทียบกัน อืม ผมได้แนวเปรียบเทียบแล้ว ถามว่ามันบ่แซ่บแบบใด สำหรับอึ่งตัวที่แบบไข่แบบเละๆเป็นเยลลี่แบบนี้นะเนี่ยอันนี้ก็อีกตัวนึงเนี่ยพี่น้องเอาเนี่ย แบบเนี้ย อ่ะแบบนี้นะเอาทิ้งเลยครับผม อ่าคือจัง ลักษณะแบบเอาไข่ในท้องมันออกมาพี่น้องนะครับเอาไข่ในท้องมันออกมาแล้วก็เอามาล่าง นะครับล่างแล้วก็เอาไปยัดคืนคือเก่านะครับกับไข่ประเภทอ่าที่สองที่มันแข็งๆอ่ะนะฮะก็คือบ่ได้เอามาล่างนะ มันจะไม่มีความแซ่บสำหรับผมนะอืม บ่มีความมันบ่มีความหอม ผมก็เลยมันเสียเวลาไหม เสียเวลากินนะครับ เสียความรู้สึกเวลากิน ตัวผู้นี่มัน อันนี้ก็ตัวแม่นะ นี่ไข่เยลลี่เอาไป ผมเสียว่าต้องมีอัน พี่น้องสงสัยแน่นอนพี่จ้าบ่กินแล้วเสียดายเราจะไปเสียดายพี่น้องนะครับแนวใดที่เขากินแล้วเขาแซ่บเขาก็กิน โอ้ มันครับ อันนี้ไข่เยลลี่เอา อย่าไปเสียดายพี่น้องนะฮะอย่าไปเสียดายมัน คันไข่เยลลี่เอาทีมรวด <laughs> เก่งไม่ได้ มัน